สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กมีผักนะ ที่อยู่ในตู้เย็นอยู่จนเน่าแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำกับข้าว ลืมทำนะ ก็เอามาฝากปลานี่แหละเนี่ย ดูฮะสภาพมัน โอ้โห ดูเนี่ย คิดว่าปลาคงชอบอะ่ะ เนี่ย ดีกว่าที่เราจะทิ้งเปล่าๆ ไปให้ปลากัน นี่ฮะ อ้าวไปลอยไปเลย โอ้โห พี่ท่าน นี่จะให้ปลานะเนี่ย มาเลย โอ้โห ตัวใหญ่เลยอ่ะแหมดูอ่ะกินผักเป็นเหรอ เอ้าดูมัน โอ้เอากินซะเราหลบซะเอ้ยมึง <laughs> ทุกทีเลยจมูกไวจริงๆ ดูมัน ดูมัน ตัวใหญ่จ้ะมันก็น่ากลัวนะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวโยนให้จะกินหรือเปล่าล่ะ อ่ะนี่ฮะก็ต้องโยนให้อย่างนี้แหละในเมื่อมันอ้าวนั่นนะ <laughs> กินเปลือกผลไม้มันก็กินวะเฮ้ย <laughs> ดูดูดูมันดูมันเอาผักนู่นผักนู่นแม่แสบจริงๆรู้เวลาด้วยนะ นี่ผักกาดหอมไปกินได้ก็กินเอาแม่เราจะให้อาหารปลามาซะงั้นถ้าชอบก็กินเลยเอากินได้กิน <laughs> แสบแสบไอ้แสบดูมันโอ้ยเราจะเลี้ยงปลาแต่ว่ามันมาซะงั้น ทีนี้ก็เป็นตัวเฮ่ขวางคลองแล้วเนี่ย ไม่กินแต่มาขวางเขา ดูฮะ ผัก ทิ้งไว้งี้เดี๋ยวก็หมดฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกปลานะ ปลาตะเพียนเห็นแบบนี้ไม่เหลือนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น เนี่ย มีเห็นแต่ตัวนี้แหละ โอ้ ไง เป็นไง ฮะ ดูมัน กลัวเราซะที่ไหนล่ะ นี่ นี่ อ่ะ เฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ นะ ไม่มีเนื้อมาให้กินหรอก แค่นี้แหละ บ๊ายบาย